โอเคต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านอยู่กับผม Zero Nine แล้วก็ AloneHeart หรือเอกไม่ใช่ฮาร์ล็อกเกอร์นะแต่เป็นอโลน AloneHeart นะ
ครับผมฮะ
มันนี่มันนี่อ่ะ
มันนี่อะ ผม stream ใน
เออ
YouTube เนี่ยแหละ
เอาเหรอ
ใช่ แค่ลุง ไม่สังเกตหรือไม่มีแจ้งเตือนก็แค่นั้นเอง
ถ้าเกิดเอ้ามันก็ต้องอยู่ในไลฟ์ใช่ไหม
ใช่ไลฟ์ แต่เวลาพอไลฟ์เสร็จผมก็จะมาคลิปผมก็จะซ่อนเพราะว่าผมเปิดเพลงแล้วมันมีลิขสิทธิ์
เดี๋ยวดูดิ เอาไป ไอเราก็ลืมลืมซะด้วยดิ ปลูกต้นไม้เพลินเลย เพลินสิครับ น้ำน้ำไม่มีกินอีกตอนนี้น้ำชีวิตจริงเลยนะ หิว ออกไปซื้อดีวะ
ลุงเริ่มกดอัดไปแล้ว
ไม่เป็นไรไอเรื่องซื้ออะแป๊บเดียว แต่ว่ากดอัดแล้วดีก็เลยแบบรอรอไว้ไม้ไว้เพราะว่า
กล่องในบ้านลองดูสักกล่องที่มีกล่องถ้าเกิดกล่องไหนไม้เยอะๆก็กล่องนั้นแหละ
อ๋อ นี่แหละ
โอเคแบบนี้วางบล็อกข้างบนได้ จะจำไว้จะได้ไม่วางบล็อกใจสลับผิด เรามีเมล็ดอะไรบ้างนะ เมล็ดพวกซีดอะไรเงี้ย มีข้าวแครอทมี potato ตัวนี้มีบีทรูท
ก็มีข้าว มีแครอท โตประโยชน์สักสักสักจากอย่างนึงอ่ะทำไมถึงเข้าถึงเอาเอาลงมาไม่ใช่ว่าจู่ๆมาแบบ อารมณ์แบบงงๆ ตึ๊บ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 
เอ้ยอันนี้ dark oak หรืออะไรวะเนี่ย อันนี้ dark oak อันนี้ spruce dark oak เป็น dark oak กัดดีกว่า ไม่ดูดีกว่า
เผาเผาเผากระจกเผาเผา อย่าเพิ่งง่วงสิอย่าเพิ่งง่วง ตื่นเข้าไว้
เราเรียกว่าไม่ไหวก็ต้องฝืน
อ๋อ ไหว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 อยู่ไหวอยู่ ไหวอยู่ลูกไหวอยู่
ไหว
ก็เดี๋ยวแบบแบบขั้นที่แบบว่า โอ้โหเหอ สุดยอดแต่มันรอทั้งนั้น ไม่ซื้ออ่ะไม่อยากซื้อซื้อทำไม ซื้อเปลืองเงินเงินเว้ยออกไปไกล ออกตีแม่ง เก็บของ อย่าบอกนะอ๋อโอเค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 
อืม
โอเค ลืมเลย ไอ้เวอร์ชันเก่าๆเนี่ย ไม่ใช่เวอร์ชันเก่าเดี๋ยวเวอร์ชันล่าก่อนๆที่ว่ามันทำ ฟอร์มแล้วก็เล่นแบบมินิอ่ะ
อืม หาก็ได้นะ
ก็ลุยอ่าก็ลุยเลย
หาวาเดน
ลุย เดี๋ยวเอกลุงยังไม่มีชุดเกราะเลย
ไม่ใช่แล้ว
จะบ้าเลย
ทุกคนก็ชุดเกราะไม่ต่างกันนะ
ขน ขนาดขนาดไอชุดเกราะที่เรา enchant ไปตรงนั้นนะที่เราอัดคลิปนั้นนะ ยังยากเลย
แต่ก็ได้นะ สามเวท สามเวท เวทวัน
วางระวาง ปึ๊บอ่า โอเควางระวางตรงนี้
คำถามคือผมจะลาก เอ็น พี ซี ลงมายังไง
ฮะ
ผมทำเสร็จแล้ว ทั้งแปลงปลูกผักมันด้วย เดี๋ยวผมหาวิธีที่จะลากมันลงมาอยู่
ที่จะรากลงมา กระจก โอเคน่าจะพออยู่ โอเค อ่า ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเค มาปั๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ย เข้าไปเลย
นั่นก็เรียบร้อย
มันไม่ตอบแล้
ให้ผมไปดูลุงดิ
ว
ผมเนี่ยเสร็จแล้ว
โอ้โหยากมากเลย
อะไรวะนะ ลุงครับรางรถไฟไหม
โอ้โหไม่ไหวอ่ะ
ผมครับรางรถไฟให้ดีกว่าอีกอันก็ยังเหลือเหล็กตั้งเท่าไหร่ สองสองสเต็กกับสามสิบหก
ก็หลุม
มันจะเปลืองยังไงเนี่ย
เอาซอมบี้เลยยังไม่เอาซอมบี้เลย
ก็ครับรางรถไฟกับนี้แล้วไงเนมแท็กก็มีแล้วทุกอย่างมันมีครบอยู่แล้วแค่ลุง ไม่ ได้ใช้สมอง
ใช้สมองแต่ว่าอยากประหยัดไงเขาประหยัดใช่ไหม
มันจะประหยัดทำไม ยุคนี้ใครเขาประหยัดกัน โลกนี้มันยุคร่ำรวย ลุงวางน้ำลงมาดิ เฮ้ยลุงใจยินวางผมไหม
อ่ะไป
ลุงใจเย็นบางนะ
ต่อไป
ผมเอาผมเอารางให้ลุงวางเดี๋ยวเอ้ยผมเอารถไฟให้ลุงวาง
อ่ะ
โว้ย
ต่อไปก่อน
อืมถึงแล้ว
เฮ้ยโอเค
มันมีโดดหลบได้เหรอดิจิตอลดันมา
อยู่
นั่นแหละแล้วก็ปิดรู ฆ่าสักตัวได้นะผมคิดว่าน่าจะเร็วสุด
ไม่ได้
ระหว่างมันขึ้นมาถึงก็จมน้ำตาย เอาวางหนึ่งรางลงวางหนึ่งราง เอ้ยมึงโง่มึงโง่เนี่ย ขึ้นมา
เอา
อ้าวได้เฉยแล้วทีนี้ลุงจะเก็บน้ำไงวะ
เดี๋ยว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 
เอาไป
ปิดก่อนกันก่อนกันก่อน
ไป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 เฮ้ยลุง
กันก่อนกันก่อนกัน กัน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 ฮู้กันแล้ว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 
ลุงหลบผมไปสิผมจะขุดรางก็ไปต่อต่อโอ้โห
อีกไหวใช่ไหม
ไหวผมก็หนากว่าลุงอีก
เอาเอานะ รีบขุดนะรีบขุดนะ
เออ
โอเคปิดแล้วบอกนะ
เอาไอ้เหี้ย บล็อกบัก
กดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเออโอเค thank you
แม่งบล็อกแม่งบักไอ้หาย เอาบล็อกกูคืนมาด้วย ไอ้เหี้ยบล็อกบักเฉยเลย อะไรต่อไปก็ทำลายรากรากอะไรกับผักพังของลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งกดนะเดี๋ยวดูก่อนนะอ๋อมันไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ที่ไม่ได้ไม่ใช่เพราะอะไรนะคือลุงต้องขึ้นไป
ก็ลุงต่อบล็อกขึ้นมาไม่ใช่เหรอ
ลุงต้องลุงต้องขึ้นไปก่อน
ขึ้นไป
เพราะว่าเว้ย
อ่ะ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 
ขึ้นดีๆเลย ขึ้นอีกก็ได้ปะ
ผมไปขุดบล็อกข้างล่างที่พื้นดีกว่า
เว้ย
อย่าลืมเคลียร์นะจ๊ะ
โอเคโอเค ปึ๊บ ปั๊บ แล้วก็อ๋อมันต้องปุ๊บ ปุ๊บ เอ้ยใจเย็นเพื่อน โอเค โอเค เอา เอกมีอันนี้เคลียร์ไหมครับ
อะไรนะ
ไอไอตัวนี้มีเคลียร์ไหม
หึ
คือรู้ไม่มีอ่ะไม่ไม่มีไม่มีโซเวล
โชวูทำไมลุงจะโชวูทำอะไร
เชี่ย
อ่ะเอาไป
กูเชี่ยมา เชี่ยมาเต็มแบบโอ้ย อะไรนะ
สุดท้ายกูต้องต่อขึ้นไปก่อนอยู่ดีวะมันกูต้องรีบทุบวะ อย่าลืมทำระบบต่อลงมานะลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอรอเหล็กดีๆก่อน
อันนี้ก็จะรีบไป
เดี๋ยวจะปิดคลิปละปิดคลิปแล้วก็เล่นสักพักนึงก่อน โอเค thank you มาไปปิดคลิปแล้วก็เล่นสักแป๊บนึง
เป็นไง
โอ้เสร็จละมีปกคลิปละ มา ปิดคลิปปิดคลิปกัน เว้ย
เห็นแล้วมันขัดใจ
ขัดใจหรือเปล่า อึดอัดจะตายแล้วเรา อย่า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 
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม
เออจะครับผม
เจอกันไลค์คลิปหน้า
จะกันในที่หน้า
อี พี หน้ามาดูกันว่า อีพี
ไม่ไม่
หน้าทำอะไร ลาก่อนและก่อนลา
ลาก็ลาก่อนลาเลยครับผม
บ๊ายบาย